นี่ เรามาอยู่ในเมืองที่ ไม่มีผู้คนเลย
อพาร์ตเมนต์แม่
มีแต่เราเดินอยู่ นะครับ
อพาร์ตเมนต์แม่เด็ก
เงียบสนิทเลยครับ นี่คือเช้าวันเสาร์ที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดูบ้านเมืองญี่ปุ่นนะฮะ จะมีความสะอาดสะอ้าน นะครับ เงียบ ไม่มีผู้คนออกมาทำกิจกรรมนอกบ้านแม้แต่นิดเดียว นะครับ นี่ขนาดเป็นช่วงเช้าวันเสาร์นะ นะครับ มาเจอซากุระ ต้นหนึ่งต้นนี้ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เห็นใครอยู่หน้าบ้านไหม ไม่มีครับ ไม่มี นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ดูสิครับ ทุกคนยังคงอยู่ในบ้านนะครับ นี่ก็ไม่มี ก็ไม่มี ความเป็นอยู่เป็นแบบนี้ ซอยนี้ก็ไม่มี ซอยไหนก็ไม่มีคนทั้งนั้นแหละเดินมาเนี่ย <laughs> บ้านเมือง ดูสิครับ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่พัก มิเตอร์ มิเตอร์ไฟฟ้า อพาร์ตเมนต์ อันนี้ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ ได้ยินเสียงเด็กดังอยู่นิดหนึ่งในบ้าน นี่ก็ปลูกผัก นะครับ
ไม่เห็นถนนใหญ่เลยอ่ะ
ผักกลางมุงอยู่กลางชุมชน
แต่มาบ้านเขาอย่าเสียงดังเดี๋ยวเขาด่า ที่เขาปลูกผัก
ครับนี่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่พักนะครับ